มัน4 คนเลยปะน่ะ มีคนเต็มเลยทุกคนเหมือนเขาจะเห็นเราแล้วครับโอ้โห มันซัดเรามาแล้ว ถึงเวลาโพไซดอน เราได้เรียนรู้ วิชาอัญเชิญ นี่พายุน้ำทอร์นาโดเฮ้ยรถมันติดไปด้วย <laughs> มาแล้วครับไอ้พวกมนุษย์แล้วรถมันหมุนไปอย่างนี้มันโดนเอาเฮ้ยรถกระเด็นไปนู่นแล้วเฮ้ยมีคนหนี ไอ้คนนี้หนีไอ้มนุษย์ สำหรับใครที่อยากจะเติม Royal Pass Season A6 นะครับ richmanshop No1 เรื่องการเติมเกมมีให้บริการเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเติมแพ็ค Elite Pass Level 50 182 บาท หรือจะเติมแพ็ค Elite Pass Level 100 332 บาท หรือใครอยากจะจัดเต็ม Level 100 แบบวันเดียวเลยก็มีให้บริการเช่นกันนะครับ เข้าไวได้เงินคืนแถมผ่อนได้ด้วยที่เว็บไซต์ www.richmanshop.com หรือจะเติมผ่านไลน์ก็ได้นะครับ หรือใครอยากจะเติมเกมอื่นๆ ก็มีให้บริการเช่นกันนะครับ อย่าลืมนะครับ No1 เรื่องการเติมเกมต้อง richmanshop เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นคนโดดลงไปเลย นั่นไงเห็นไหมมีคนโดดไปอุ้ยฉลาม อุ้ยจะโดนฉลามกัดปะเนี่ย เฮ้ยฉลามชน เฮ้ยมีระบบใหม่เออว่ะ ต้องกลางร่มเอา ว่าเป็นไรครับ โอ้โหคน17 คน เอาละ ไม่กระตุกเท่าไหร่17 คนไม่กระตุกนะครับ ภาพสวยจัง เครื่องเราแรงไงก็เลยไม่กระตุกเล่นนานเลยจะยิงโดนไปเนี่ย โอ๊ยจาราซะหน่อย ไหนดูสิมันคือระเบิดอะไร เอามันเป็นระเบิดว่ะมันไม่ใช่ยา เห็นมันเป็นขวดเอาปีนไม่ได้ มันไม่ใช่ระเบิดว่ะทุกคนมันยิงทะลุ มันเหมือนโดมครับโดมน้ำ อะไรก็ไม่รู้อะเดี๋ยวเล่นอีกทีก็น่าจะรู้นะโอ้โหศพเต็มเลย ไอ้พวกมนุษย์ ไปไหนกันแล้วเนี่ยไอ้คนนี้มันยิงหมดเลยเหรอ เฮ้ยเขายิงคนข้างล่าง <laughs> แล้วเรามาเกาะตรงนี้ได้ไงวะ เนี่ยมีคนเดินข้างล่าง ผมก็โดดลงไปได้ปะวะ มุมนี้มุมดีครับเฮ้ย ใครว้ามาไอ้มนุษย์เห็น พี่ว้ามาดื้อๆเลยมันว่ายน้ำข้างนอกได้ใช่ไหมเนี่ยไอตอนเราโดดมามันเหมือนว่ายน้ำมาอยู่นะผมจะปีนตรงนี้ได้ไหม เฮ้ยมันไหล เอาทางตันนี่ว่า เดี๋ยวมันไปยังไงวะเนี่ย เนี่ยมันมีคนวิ่งข้างบนหัวเราทุกคน ฝั่งนู้นก็มีวะ ผมจะปีนออกไปมันจะว่ายน้ำใช่ไหม เออว่ะมันว่ายน้ำจริงด้วยครับนี่ไงนี่ไงมีคนมีคน <laughs> แล้วเราทำอะไรในน้ำได้อะยิงไม่ได้ใช่ปะ เราปีนขึ้นกลับได้ไหมอะ เฮ้ยอ้าว มันยิงได้ด้วย เฮ้ย เดี๋ยวแล้วผมจะขึ้นยังไงวะ เอาเขายิงกันแล้วครับ มันมีคนเองข้างบนมันรู้ว่าเราอยู่เนี่ย เมื่อกี้มันยิงอะไรกันอะ มันยิงเราด้วยนะ ไอ้พวกมนุษย์ ให้ผมขึ้นนะครับมัมมี่ตู้อยู่ในน้ำไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยิงกันเองมันยิงกันเอง เฮ้ยไอ้นี่มันยิงผมว่ามันคนหรือบอทอะทำไมมันยิงล็อกเป้าไงนะ เอาไปไหนแล้ววะ เฮ้ยข้างหลังอุ๊ย ไม่ใช่แล้วครับมีคนแล้วครับ เฮ้ย reload จะมาโดน นี่ reload ใช่ไหม เขาเป็นอะไรไม่รู้ทุกคนคนนี้ดูดิ <laughs> เอ้าสรุปอันนี้มันคือ ว่ายน้ำเหรอแล้วเราเป็นอะไรปะอ๋อมันคือ เอายิงได้ด้วยครับมันคือแบบว่าเหมือนเป็นกับดักเฉยๆอะไม่ใช่ระเบิด ไปเปิดหอยก่อนแล้วกันนะงั้น จะมีคนมาอีกไหมเนี่ยเอาใครโดดลงมาอีกวะ เปิดหอยก่อนครับหอยใหญ่ เฮ้ย ชิบหายแล้วเฮ้ยผมได้ปืนอะไรมา ผมรู้ละ แกโดนแน่เอ้า
A few moments later.
โอเคครับทุกคนขออภัยด้วยครับเมื่อกี้นี้จอดับไปพอดีหันใจโลแรงไปหน่อยมันไปโดนสายนะครับก็จัดการเขาไปแล้วนะครับมันคืออะไรอ่ะ ไอหอยตรงนี้หรอ โอเค ผมจะลองขี่ไปดูนะครับว่ามันคืออะไร นี่เราคือเจ้ากระเบนมาแล้วครับ เจ้ากระเบนปล่อยฟองน้ำนี่ บอกเลยว่าอัปเดต 3.3 เนี่ยคือของเยอะมากนะทุกคนผมยังไม่รู้เลยว่ามันมีอะไรบ้างนะปลาวาฬด้วยผมเห็นมีคนขี่ปลาวาฬด้วยแต่ไม่รู้มันหายไปไหนแล้วอ้าวแล้วหอยแสงลำแสงมันไปไหนอะเนี่ย เฮ้ย มีเสียงคนขับรถ เฮ้ยมาโดน ปล่อยพลังเอ้ามันเช้าอ่ะ เฮ้ยไม่ตายว่ะโอ้โหไม่ได้เล่นนานครับ ต้องไปปรับความไวละผมยิงไม่โดนเลยเนี่ย ไปไหนแล้วอ่ะ ขอแล้วกัน อุ้ย เฮ้ยมันมีที่ชุบหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยมันเป็นไอ้นี่ที่ชุบครับผมเก็บไว้อยู่เดี๋ยวเราต้องไปดูเขาหน่อยละบอกเลยว่าไม่ได้เล่นนานแล้วครับความไวเจลงเจโรอะไรเปลี่ยนหมดไปไหนแล้วครับเจ้าพวกมนุษย์ ไหน เราอยู่นี่เราคือเจ้ากระเบน นี่ไงเราเอ้าไม่โดนเหรอ ผมจะขังเขาไว้ ทำไมมันหันยากจริงเลยเนี่ย นี่ล่ะ แล้วใครมันยิงอะไรเราเฮ้ย มันมีคนยิงหัวผมวะ ใครยิงเลยวะไปแล้วอันนี้น่าจะตรงบ้านชุบน่าจะมีคนมาชุบเนี่ยไอ้ฝั่งนี้มันยิงเราดิ เดี๋ยวผมไปขึ้นหลังคาก่อนดีกว่าเฮ้ยเจ้ากระเบนไอ้นี่แหละยิงเรา เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน ผมรู้ละ ไอ้เจ้ากระเบนใช่ไหม จงว่ายน้ำเจ้ากระเบนต้องว่ายน้ำนี่โดนนี่แหละเทคนิคลับครับ กดผิดเก็บไงวะโอเค ถ้าเราโยนโดนเขาจะว่ายน้ำแล้วมันจะบอกตำแหน่งนะครับทุกคน อันนี้เอาไว้เช็คบ้านได้เลย นี่เราไปอีกหนึ่งอันเนี่ยโดนอีกแล้วอยู่ชั้นหนึ่ง แต่เราต้องห้ามเข้าไปใกล้นะ เฮ้ยมันขึ้นไปเฮ้ยยังโดนอยู่เลยอะอุ้ยโยนติด อันนี้ของจริงไอ้มนุษย์ เฮ้ยเขาโยนออกมาว่ะเขาโยนออกมาคืนว่ะทุกคน โยนออกมาคืนเหรอ เฮ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะ มันอยู่ตรงกลางเนี่ยครับ ไม่โดนได้ไง มีการวิ่งเอาตาย เฮ้ยมันชุบมันชุบมันชุบมันมีที่ชุบครับมันมีที่ชุบ อ่ะตายของจริงจมนุษย์ ทำไมมันบั๊กอะไรวะเฮ้ย ทำไมผมซูมไม่ติดอ่ะ อุ้ย เอ้ามันมีคนนอน อย่าพึ่งนะเพื่อนเนี่ยมันนอนครับไอชุดพราง ไอ้บ้าเอ้ยแล้วผมไปยิงตัวไกลโอ้โหมันโยนระเบิดจ้า อ้า ไม่มีเลือดเอาแล้วทำไมผมไม่เกิด เดี๋ยว เอาตายเลยเหรอวะ บอกคุณภาพกันดีครับ เมื่อกี้น่าจะเวลาหมดนะครับผมทำไมผมไม่เกิดก็ไม่รู้เหมือนกันที่จริงมันต้องมีใบเกิดให้หนึ่งรอบนะเพราะว่าผมไปลงตรงอีเวนต์อะ เฮ้ยเขาเก็บ airdrop เจอแล้วครับสองคนสุดท้ายแน่เลยเนี่ย เอาแล้วทุกคน ถึงเวลาปิดฉาก กี่เมตรวะเนี่ย เห็นคนเดียวอ่ะอีกคนนึงไปไหนวะ ผมอยากเอาปลาวานไปแบบไปพ่นฟองใส่เขาอยู่นะแต่กลัวว่าแบบมันมีสองคนไง รอดูก่อนดิ เฮ้ยนอนอยู่ โอ้กี่เมตรวะเนี่ยกระสุนย้อยหรืออะไรเนี่ย วิ200 เมตร ไกลจัด อย่าชุบ เอาแค่เจ็บครับไปครับทุกคนเราจะจบด้วยฟองน้ำเจ้าแห่งกระเบนมาแล้วครับผมคือเจ้าแห่งกระเบนมัมมี่โตนี่ไปแล้วเอ้ยโดนด้วย เย้ <laughs> กินไก่ โอ้ my god นี่ไงสองคนสุดท้ายจริงด้วย โอเคเอาแล้วเราไปขี่กระเบนไปเนี่ย ไหนลองดูหน่อยดีว่าถ้ากินไก่ของซีซั่นนี้ท่าเต้นเป็นยังไงนะครับ
Victory belongs to us.
เอาไม่เห็น เปลี่ยนเลยอ๋ออุ้ยมันเปลี่ยนนะท่าเต้นนี่ ท่าเต้นแบบอะไรอะ ไม่เข้ากับหน้าเราเลยครับตัวนี้ เราคือมัมมี่อุ้ยท่าเต้นแบบเฟี้ยวจัดประมาณนี้นะครับสำหรับ PUBG 3.3 เดี๋ยวผมไปฝึกเล่นก่อน <laughs> เพราะว่าอันนี้คือเอาพูดตรงๆคืออีเวนต์อะเข้าใจไม่ยากนะ เอาจริงมันก็จะมีไอเทมที่ผมเล่นให้ดูบ้างแหละ แต่มันยังไม่ครบนะครับ เพียงแต่ว่าผมไม่ได้เล่นนานนะครับ เพราะฉะนั้นไอเรื่องการควบคุมการคุมปืน ความไว gyro ความไวอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยอาจจะยังต้องไปปรับหน่อยนะครับ ก็เมื่อกี้ที่มันอาจจะดูไม่ลื่นบางจังหวะ เพราะว่าผมเนี่ยปรับภาพแบบ เนี่ยผมปรับภาพแบบ HD นะครับ ไม่ได้ปรับแบบต่ำสุดนะ มันก็เลยไม่ได้ลื่นมากนะครับ มันก็จะวิ่งประมาณ 50-60 เฟรมนะครับ ซึ่งตอนลงไปคน 15 คนมันก็ไม่ได้ lag อะไรนะ คือต้องบอกก่อนว่าอีเวนต์มันค่อนข้างใหญ่นะครับ มันก็เลยอาจจะคนกระจายกระจายกันมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่าภาพสวยดีนะครับ แล้วก็คนก็เยอะอยู่นะ เอาจริงนี่ขนาด rank ผมไม่ได้เล่น <laughs> ผมอยู่ rank อะไรวะ rank Gold หรือเปล่าวะ คือผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะ แต่คนก็ยังมีอยู่นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวลองไปเล่นใหม่อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ จริงๆมันยังมีพวกไอเทมอื่นๆอีกมากมายที่เราไม่ได้เล่น ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวขอไปซ้อมมือก่อน เพราะว่าอย่างที่บอกไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ แล้วก็ ผมเปลี่ยนเครื่องไปเป็น iPad อีกตัวหนึ่งแล้วนะครับจอมันก็ไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวต้องไปปรับความไวใหม่ก่อนละกัน โอเค ประมาณนี้แล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ก็ลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยแล้วกัน สวัสดีครับผม